สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Dead Impact นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมมือถือเอาชีวิตรอดที่สามารถเล่น co-op กับเพื่อนได้นั่นเองทุกผู้ชมครับที่นาตอนนี้ตัวเกมเปิดให้เล่นแล้ว แต่ตัวเกมยังไม่ได้เปิดให้บริการใน store ประเทศไทยเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกและรูปแบบการเล่นในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองทุกผู้ชมครับการเล่นก็จะเป็นมุมมองประมาณนี้นะครับใครที่ไม่ติดเรื่องมุมมองนะครับผมก็สามารถเล่นกันได้เลยนะตัวเกมจะให้เราเล่นตามเนื้อเรื่องนะครับนะก็จะมีพวกซอมบี้ต่างๆอะไรแบบนี้ให้เราทำการสู้ด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับทำการเก็บของนะ ก็ได้พวกเนื้อต่างๆมานั่นเองนะครับผมทำการกดกินแล้วก็ทำการไปเลย นะครับเปิดประตูเข้าไปเนาะ นี่ครับเราจะมาในโลกนี้มีซอมบี้นะคือเกมนี้มันจะมีตัวละครให้เราเลือกประมาณ3ตัวนะตัวละครแต่ตัวนะครับมันจะมีเหมือนอะไรทักษะติดตัวที่แตกต่างกันไปนะเกมนี้มันจะมีทักษะตัวละครเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนั่นเองท่านผู้ชมครับ ก็จริงๆระบบตัวเกมจริงๆอะครับถ้าถามผม มันก็เล่นเหมือนพวก Last Day อะนะ ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวเปิดกล่องกันมีกล่องมีการปรับแต่งพวกบ้านต่างๆมีการ craft ของอะไรแบบนี้ค่อนข้างครบนะครับแต่ว่าเกมนี้จะเน้นการเล่นตัวภารกิจที่เป็นเนื้อเรื่องมากกว่า นะครับทำไม ผมไปไม่ได้วะ เดี๋ยวอ๋อมีการอัพ status ด้วยนะครับเราเป็นแท้งนะแท้งนี่อัพอะไรอัพ INT นะครับ <laughs> ไม่ใช่เจ เดี๋ยว ค่า status เดี๋ยวเราเอา VIT ก่อนก็ได้นะ มันมีบอกไหมอ๋อนี่มีบอกอยู่นะครับ VIT นะครับก็จะมีบอกนะเพิ่ม HP อะไรแบบนี้นะครับ Strength จริงๆก็เล่น Strength ก็ได้นะ Dex นะครับ AGI นะเนี่ยลง VIT รัวๆเลยก็ได้นะ มาแล้วนะครับทีนี้ย้ายเมืองมา เนาะก็เจอ NPC นะครับเดี๋ยวลองสำรวจรอบๆดูก่อนมีอะไรไหมไม่มีนะครับทำการพูดคุยกับ NPC เนาะ คุยได้ไหม เขาบอกให้คุย อันนี้จะมีคลาสนี่คลาสในเกมนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนจริงๆมันก็จะเป็นเหมือน อาชีพอะเนาะ ก็จะมีพวกนี้ครับ อันนี้จะเป็นธนู นี่ครับเป็นพวก engineer เป็นพวกสายโจมตีอื่นๆเพิ่มเติมนะครับนอกจากที่ผมเล่นอยู่เนาะมี Rogue
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด 24 ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center
นี้นะครับเราจะไปที่แคมป์เรานะครับน่าจะใช่เลยนะ เราจะมาที่แคมป์เรานั่นเองท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าในแคมป์เรามีอะไรบ้างนะครับ skip ด้านขวาบนเลยนะครับเดี๋ยวทำการเก็บก่อน นี่ครับทำการเก็บก่อน เก็บของก่อนอันนี้จะเป็นไอตัวแคมป์เราอะนะ เดี๋ยวเขาจะให้เราทำการปรับปรุงซ่อมนะคือมันมีของอยู่แล้วเราทำหน้าที่ซ่อมเฉยๆท่านผู้ชมครับไม่ต้องไป ซีเรียสจริงจังอะไรขนาดนั้นนะครับนะมีหน้าที่ซ่อมก็ซ่อมไป skip ครับอันนี้ NPC เนาะ สามารถพูดคุยได้ อันนี้จะเป็นไอตัว บ้านเรา นะครับ บ้านเรา จะเล่นอะไรนะครับ จะทำอะไรนะครับ ให้ดู quest ด้านขวาบนเป็นหลัก เนาะ ตอนนี้เราก็ออกจากตัว map นะครับ เพื่อที่จะไปคุยกับ NPC ตัวใหม่ที่ระบบแนะนำให้เราไปพูดคุยกันนั่นเองท่านผู้ชมครับ ทำการ skip เนาะ นี่มีผู้เล่นอยู่นะครับนี่ โอเค ไปครับไปฟาร์มกัน เฮ้ยซอมบี้มาว่ะ มันมองเห็นกันไหมเนี่ย มันมองซอมบี้คนละไอ้นี่หรือเปล่า หมายถึงว่าเราเห็นซอมบี้ชุดหนึ่ง เขาเห็นซอมบี้ชุดหนึ่งเพราะว่ามันไม่ได้ไอ้นี่กัน มันไม่ได้ co-op กันเนี่ย นี่ skill ครับผมเป็นแท้งผมว่าเล่นแท้งโอเคนะ โอเค เดี๋ยว up status นะครับมาลงวิทย์รัวๆเลย HP หนักๆไปก่อน โอ้โห มีการโจมตีแบบนี้ด้วยว่ะ แต่จริงเล่นพวกโจมตีระยะไกลก็น่าจะได้เปรียบอยู่นะ เพราะว่า มันไม่ต้องวิ่งเข้ามาสู้กับมอนน่ะ เนี่ย ตูมเข้าไปครับ ไม่ต้องวิ่งมาสู้กับมอนแบบที่ผมเข้ามาชนอะไรแบบนี้นะ มันจะประหยัด HP กว่า โอเค เก็บ HP ด้วย มีกล่องวะ เอาหมดเลย เอาหมดเลย เดี๋ยวรอแต้มเพิ่มเติมนะครับ โอ้โห เยอะไปไหน เยอะไปไหน สตาร์ทครับ เฮ้ย เริ่มตีเหรอ ปึ๊บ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 ตูมเข้าไปครับผม เรียบร้อย เนี่ยถ้ามันมีฮิลมันจะมีเสาแบบนี้ สบายเลย โอเค เดี๋ยววิ่งมานะครับ ตามทางมีกล่องว่ะ โอ้โห เดี๋ยวขอเปิดกล่องก่อนได้ไหม โอเค จริงๆมีพวกเศษผงเศษผ้าอะไรแบบนี้ มีเศษลงเศษเหล็ก จริงๆอ่ะ เราขาดอะไรเราก็ดูด้วยนะครับ มาฟาร์มทรัพยากรนะ ไป ตรงไปข้ามสะพานไป ไปได้ปะ ไปได้นะครับผม โอ้โห นี่แทงไป แทงไป เฮ้ย สรุปเขามากับเราเหรอ นี่ไงบอส บอส บอส ตูมเข้าไปครับ นี่ไง นี่ไง นี่ เดี๋ยวเอาเกาะกัน นี่แน่ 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 โอ้โห skill ขึ้นช้าเหลือเกิน ฟาร์มรัวๆไป โอเค เรียบร้อยชนะนะครับ เขาก็ชนะไปกับเรานี่ นี่ กล่องมาครับผม โอ้โห open โอ้โห ของเพียบเลย เนี่ยของดีของดี ได้ธนูมาแล้ว โอ้โหอาวุธดีว่ะเอาไม้ออกไป ไม้ออกไป มันฟูแล้วอ่ะเดี๋ยว ทิ้งไปทิ้งไม้สิ ยังไงของดีอ่ะมันจะเอาไม่เอาไปได้ไงนี่ก็ของดีหรือเปล่า อะไรทิ้งดีวะ ทิ้งไม้แล้วกัน ผมทิ้งแต่ไม้อย่างเดียว อย่างอื่นก็เก็บไปก่อน โอเค ประมาณนี้ ทีนี้นะครับเราสับเปลี่ยนอาวุธธนูอะไรแบบนี้ equip ได้นะครับ เล่นเป็นโล่ดีๆไม่ชอบใช่ไหม แต่ skill มันก็ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเราออกจาก map ก่อนออกจาก map ง่ายๆเลยท่านผู้ชมครับก็คือกดที่ตัว map ด้านซ้ายบนอะระบบพาออกจาก map เลยคือดีนะตรงเนี้ย มันเล่นง่ายดี skip นะครับ มากลับมาที่แคมป์นะครับหลังจากไปฟาร์มทรัพยากรมา จริงๆอ่ะถ้าเราไม่รู้ว่าเดี๋ยวดู status นิดนึงนะครับถ้าเราไม่รู้ว่าเขาจะให้อัพอะไรนะครับลองอัพดูก่อนก็ได้ว่ามันเพิ่มอะไร นะครับเช่น VIT เนี่ยเห็นปะเพิ่ม HP ล้วนๆนะครับ luck นะครับมันก็จะมีบอกเนาะในส่วนของตัวอัตรา cri เพิ่มเติมนะครับผม อะไรประมาณนี้แหละนะการโจมตีนู่นนี่นั่นก็ต้องลองอ่านดูนะครับ AG นะครับนี่ก็จะเป็นพวก Attack Speed นะ เราเล่นวิทสาย AG ได้ไหม <laughs> INT นะครับก็เพิ่มตัวนี้นะ Agility นะครับ Dex นะครับก็เพิ่มตัวนี้นะความแม่นยำ Strength นะครับก็แน่นอนนะครับพลังโจมตีเนาะเราอัพวิทกับ Strength ก็ได้ถ้าตีไม่แรงก็อัพ Strength ไปด้วยนะครับ เนี่ย จะได้บวก 13% นะครับจะได้แบบ แรงขึ้นมาหน่อยนะครับถ้าจะเน้นถึงอย่างเดียวก็ลงวิทรัวๆเลย น่าจะตอบโจทย์กว่านะครับ โอเค นี่ครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับใครสนใจก็ลองดูกันได้นะครับตัวเกมยังมีระบบอื่นๆอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบการ craft ของที่ผู้เล่นสามารถทำการ craft item ต่างๆภายในเกมได้นะครับมี skill คล้ายๆ skill tree นะครับปลดล็อกพวกอาวุธต่างๆเพิ่มเติมนะครับ นี่ แล้วนอกจากนี้นะครับ ยังมีตัว map ที่เราสามารถเปิดได้เดี๋ยวต้องรอเนาะมีคาร์ดเนาะ มี เอาเฮ้ย inventory นะครับมีระบบ friend นะครับเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้ นะ add friend กันได้นะครับ invite friend เข้ามาได้นะครับ ประมาณนี้ใครสนใจลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ